เปิดแล้วใจกลางสีลมที่ United Center ชั้น G Lawson 108 วันนี้ทุกคนไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่นแล้วนะคะ เพราะว่าที่นี่มีครบจบทุกอย่างแน่นอน ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้เครื่องสำอางของพรีเมียมต่างๆ ที่นี่เขามีให้ครบทุกอย่างเลย อย่ารอช้าเข้าไปดูข้างในกันดีกว่า โซนลอสันคาเฟ่โซนนี้คือดี คอกาแฟต้องลอง กาแฟ Champion Blend มีหลากหลายรสชาติ และยังมีเจลาโต้ cup ไอศครีมที่เอาใจทุกวัย มีทั้งรสนมฮอกไกโด ชาเขียวอุจิมัทฉะและชาไทย อร่อยเกินเบอร์มากแม่ โซนนี้ถูกใจสายหวานแน่นอน เพราะเป็นโซนขนมที่มีความพรีเมียมมากๆ ด้วยวัตถุดิบเกรดพรีเมียม รวมถึงยังมีขนมที่ใช้ผลไม้สดอีกด้วยรสมาก โซนนี้โซนเด็ดห้ามพลาด โซนของทอด มีไก่ทอดเอลชิกิ อร่อยเหมือนบินไปกินที่ญี่ปุ่น มี 2 รสชาติด้วยกันทั้งแบบเผ็ดและแบบธรรมดา รสชาติคือดีมาก มีความฉ่ำแต่ยังกรอบ อร่อยจุยส์มาก ไปญี่ปุ่นทั้งทีค่ะไม่ได้เลยกับโอนิกิริ ที่นี่เขาทำสดเหมือนมีแม่ชาวญี่ปุ่นมาทำให้กิน มีหลากหลายรสชาติด้วยกันทั้งเมนไทโกะ เพราะใช้เมนไทโกะวัตถุดิบจากยามายะ พรีเมียมที่คนญี่ปุ่นชอบทาน สาหร่ายคอมบุ แซลมอน แซลมอนมายองเนส ทูน่ามายองเนส ไปลอสันทั้งทีแนะนำโอเด้ง Lawson108 ได้กลิ่นตั้งแต่หน้าประตูน้ำซุปหอมมาก ราคาเริ่มต้นแค่หลักสิบต่อชิ้นเท่านั้น แต่คุณภาพคับถ้วย โซนเบนโตะและโซนแซนด์วิชนี่ก็ห้ามพลาด เพราะว่าอาหารหลากหลายมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้ยังมี beauty zone ที่เป็นโซนเครื่องสำอางที่ไม่มีขายที่ไหน และยังมีสินค้าอีกมากมายที่นำเข้ามาจากญี่ปุ่นเลย ไปที่ลอสันร้านเดียวเหมือนบินตรงไปญี่ปุ่นแบบนี้ แวะไปได้ทุกวันเลยนะ